สวัสดีครับกับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับผมอันนี้เป็นคลิปการสอนใช้เครื่องกลึงเบื้องต้นนะครับก่อนก่อนที่เราจะมาปฏิบัติงานจริงเราควรที่จะเรียนทฤษฎีเบื้องต้นก่อนนะครับผมในการใช้งานนะครับ อันนี้เป็นเครื่องกลึงสามจับขนาดเล็กนะครับย่อมเยา โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปนี้ ข้อควรระวังในการใช้เครื่องกลึงนี้หนึ่งเราต้องมีแว่น safety นะครับ safety ในการการเศษเหล็กกระเด็นเศษเหล็กกระเด็นนะครับผมอ่ะอันนี้คือแว่น safety นะครับ แว่นตัวนี้ถูกออกแบบมาให้กระชับกับหน้าตารูปลักษณ์หน้าตาเรานะครับใส่ตรงนี้ตรงหน้าผากตรงนี้จะถูกออกแบบมาพอดีนะครับ เนาะการเศษเหล็กกระเด็นเข้ามาตรงนี้ เนาะถ้าโดนก็โดนขอบแว่นหรือโดนตรงหน้าผากเรา เนาะตรงนี้จะ safety อย่างดีมากนะครับส่วนด้านข้างจะเป็นกันเห็นไหมครับใสๆเห็นไหมอ่าตรงนี้ก็ safe ได้ safe กันกระเด็นด้านข้างนะครับเพราะเศษเหล็กถ้าถูกกระเด็นออกมาเราไม่รู้ทิศทางว่าจะไปทางไหนเนาะเราก็ต้องในการปฏิบัติงานทุกครั้งต้องใส่แว่น safety ด้วยนะครับผมเนาะต่อไปชุดนักเรียนนักศึกษานะครับ ห้ามใส่นะครับให้ใส่เป็นชุด shop นะครับชุด shop เพื่อในการปฏิบัติงานเนาะ ในการเข้าแผนกทุกครั้ง เข้า เรียนปฏิบัติก็ต้องใส่เป็นชุด shop เท่านั้นนะครับผมให้รัดกุมเนาะอันต่อไปคือหนึ่งเรื่องสำคัญเลยคือแหวน แหวนนาฬิกาข้อมือเลสห้ามใส่นะครับในการปฏิบัติงานอาจจะเกิดอันตรายได้เนาะแล้วก็สร้อยคอนะครับถ้าใส่พระหรือใส่อะไรก็คือ ให้ทำการเก็บไว้ในเสื้อนะครับและแต่งตัวให้รัดกุมเสื้อผ้า ให้เรียบร้อยรัดกุมนะครับผมอ่ะต่อไป เราจะเข้าเครื่องกลึงละ นะครับเราจะเข้าเครื่องกลึงกัน เนาะอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องกลึง นะครับตรงนี้เขาเรียกว่า ส่วนหัวแท่น อันนี้เขาเรียกว่ากลางแท่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอขยับนิดนึงจะได้แบ่งส่วนกันง่ายๆเนาะ อ่ะอันนี้กลางแท่นอันนี้ชุดท้ายแท่นนะครับผม นะครับชุดท้ายแท่นเนาะอาจจะไกลนิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันทีละส่วนนะครับผม อย่างแรกอ่ะก่อนที่เราจะใช้งานเป็นหนึ่งเราต้องรู้ก่อนว่าสวิตช์พวกนี้มีไว้อะไรบ้าง ชุดบนนี้เป็นชุดปรับความเร็วของรอบนะครับผมปรับความเร็วรอบได้นะครับจะมีเลขบอกความเร็วรอบต่อนาทีนะครับต่อไปอันนี้เป็นสวิตช์น้ำหล่อเย็นนะครับผมสีดำๆเป็นสวิตช์น้ำหล่อเย็น อันนี้เป็นปุ่ม safety หรือปุ่ม stop นะครับ ในการใช้งาน ให้บิดตามเข็มนาฬิกาออกมานะครับแล้วปล่อย ถ้าเลิกใช้งานให้ทำการกด ลงไปนะครับเห็นไหมครับแค่นี้ง่ายๆนะครับตรงนี้ ถ้า เปิดคัทเอาท์แล้วไฟตรงนี้จะเป็นไฟผ่านนะครับจะรู้ว่าการทำงานไฟเข้ามอเตอร์ไหมเข้าเครื่องไหมนะครับตรงนี้เป็นปุ่ม test ในการปรับรอบแล้ว อยาก test ว่าเข้าหรือไม่เข้าเราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เรามา test ปุ่ม test ได้เลยนะครับผมส่วนด้านล่างนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกกลึงเกลียวนะครับเนาะอันนี้เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้เป็นเบื้องต้นเกี่ยวกับ เครื่องกลึงก่อนเนาะอันนี้จะคุยกันบ้านๆเพราะคลิปนี้อาจจะเป็นพวกนักนักศึกษาปีหนึ่งเนาะปวชหนึ่งที่เข้ามาเรียนอาจจะ ยังไม่เคยรู้จักเครื่องว่าตรงนี้จุดอะไรจุดอะไรนะครับเนาะอ่ะอันนี้เป็นส่วนหัวเครื่องนะครับ อ่ะต่อไปเป็นชุด กลางนะครับ ชุดป้อมเลื่อนแท่นเลื่อนนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง อ่ะตรงนี้ ชุดกลางแท่นนะครับผม ชุดกลางแท่น นะครับ จะทำงานง่ายๆเห็นไหมครับมือหมุนทวนเข็มนาฬิกา จะหมุนเข้าไปที่ หัวจับนะครับผมหรือ spindle นะครับเห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับหมุนเข้าไปหมุนถอยออกได้นะครับ เนาะอ่าต่อไปเป็นชุดอีกหนึ่งชุดชุดนี้เป็นชุดตัวบนอ่าเห็นไหม อันนี้หมุนตามเข็มนาฬิกาจะเข้าไปข้างใน นะครับจะป้อนข้างข้างในถอยออกมา อ่าอันนี้เป็นคลิปบ้านๆเนาะ อ่าโอเค อันนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้เดี๋ยว จะบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะในการทำงานนะครับจะปรับองศาได้นะครับตรงนี้ชุดนี้ นะครับปรับองศาได้เดี๋ยวตรงนี้จะมีรายละเอียดอีกทีนึงเนาะอันนี้เขาเรียกป้อมมีดนะครับอันนี้เขาเรียกป้อมมีดนะอ่า ในการใช้งานก็คือ ทำการกระแทกนิดนึงเบาๆออกแล้วครับป้อมมีดจะหมุนตามเข็มนาฬิกาไม่ได้นะครับเห็นไหม จะหมุนตามเข็มนาฬิกาไม่ได้นะครับจะหมุนทวนเข็มได้อย่างเดียว นะครับ อ่านะครับอ่าเสร็จปุ๊บสมมุติเราเราได้องศาที่ต้องการปุ๊บเราทำการล็อก แค่นี้นะครับเนาะ ง่ายๆนะครับป้อมมีดชุดป้อมมีด นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น สวิตช์ นะครับสวิตช์ เปิดปิดเครื่องนะครับอ่ะต่อไปเป็นท้ายแท่น ชุดท้ายแท่นนะครับผม อันนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะอ่ะ หมุนตามเข็มนาฬิกา ตรงนี้จะออกมานะครับ นะจะค่อยๆออกมาเนาะ จะมีอัตรารอบอยู่ถ้าหมุนทวนเข็มปุ๊บหมุนจนสุด ยันสุดท้ายก็จะหลุดออกมานะครับทำการถอดเปลี่ยนได้นะครับเนาะ โอเคนะครับผมอันนี้อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมนิดนึงอ่ะ อ่ะตรงนี้หลักการใช้งานของยันศูนย์ท้าย นะครับผมง่ายๆเห็นไหมครับด้าม ให้นักเรียนทำการ จับลงมาเบาๆนะครับไม่ต้องกระแทกก็ได้ เคลื่อนได้เลยไหมเคลื่อนได้แล้วแต่ถ้าทำการจับด้ามนี้ยกมาปุ๊บ เห็นไหมใช้ทั้งตัวยังไม่ขยับเลยไหมล็อกแค่นี้ก็อยู่เลยนะครับผม นะครับ ไม่ต้องไปถึงขั้นเอาเหล็กตีกระแทกนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีคลิปสอนปรับได้นะครับผมปรับ ข้างใต้เครื่องนี้ครับผมยันสุดท้าย ปรับตรงนี้เพื่อทำการล็อกให้แน่น นะครับในกรณีโอ้โหบางคนตอกซะ พังเนาะอันนี้เห็นไหมแน่นเลยไหม อ่านี่ปลดเบาๆก็ได้แล้วแล้วก็ล็อกนี่นะครับง่ายนิดเดียว เดี๋ยวส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆผมจะสอนอีกทีหนึ่ง เนาะ โอเคครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเครื่องกลึง เนาะ อ่ะลืมลืมอีกหนึ่งส่วนโอ้โหลืมไปได้ไงเนี่ย หัว spindle นะครับ หัว spindle อ่ะอันนี้ อันนี้คือ T-chuck อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอจับให้ถนัดเนาะ T-chuck นะครับ จะใช้กับหัว spindle นะครับ หรือเขาเรียกว่าหัวสามจับอ่ะพูดง่ายๆบ้านๆสามจับ สามฟันจะมีสามฟันจับนะครับ เนาะ อ่ะส่วนตัวนี้เป็น T-box เนาะ T-box จะไว้ใช้กับ ป้อมมีดนะครับจุดป้อมมีดเนาะ ในการใช้งานทุกครั้งห้ามนำ T-chuck คาไว้เด็ดขาดนะครับผมถ้าในกรณีคาแล้ว เพื่อนอาจจะมาสับสวิตช์ได้อาจจะหมุนกระแทกปลิวกระเด็นกระดอนเกิดอันตรายเนาะ อันนี้ทำการทำในการทำงานทุกครั้งให้ทำการเอาออกเนาะล็อกชิ้นงานเสร็จแล้วเอาออกห้ามวางหรือวางไว้เกะกะอย่างนี้ไม่ได้นะครับให้วางไว้ลึกๆนิดนึง นะครับโอเคเอามาดูหลักการใช้งานมันอ่ะ หลักการใช้งานของ spindle มีสามจับนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาคือคลายออกคลายฟันจับนะครับ เนาะอ่ะดูมุมนี้อ่ะคลายฟันจับออกมาเนาะเราทำการเอาชิ้นงานเข้าไปข้างในนะครับเราทำการล็อกล็อกให้ล็อกสองมือ นะครับแค่นี้ก็พอล็อกให้แน่น ไม่ต้องถึงขั้นโอ้โหเอาเหล็กมาต่อมางัดเนาะอันนี้ใช้เบื้องต้นนะครับ อ่ะ ต่อไป ป้อมมีด เอาล็อกเองนั่นเองเอาอ่ะโอเคมาป้อมมีดนะครับ ก็เป็นการทำอ่าล็อกล็อกเสร็จปุ๊บตัวนี้ T-box นะครับจะมาขันกับน็อต นะครับเพื่อทำการล็อกมีดกลึง นะครับอันนี้เป็นมีดกลึงนะครับเนาะใช้ก็คือทำการใส่เข้าไปปุ๊บทำการเอาแผ่นรองหรือแผ่นชิมนะครับรองใต้ใต้มีดกลึงนะครับเพื่อให้ได้ ระดับศูนย์กลางพอดีกับชิ้นงานนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้เป็นเบื้องต้นในการใช้เครื่องกลึงนะครับ เพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆกับนักศึกษามือใหม่เนาะอันนี้ยังไม่ยังไม่ยังยังไม่ใช้คำศัพท์ช่างโดยตรงนะครับ อันนี้เป็นคำศัพท์บ้านๆเนาะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยตรงไหนก็ใต้ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะคอมเมนต์ใต้ใต้นี้ได้เลย เนาะ โอเคครับผม มีข้อสงสัยตรงไหนถามได้นะครับผม ใต้คอมเมนต์นี้เนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้ในการปรับรอบ เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะสอนในการปรับรอบในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ให้รู้จักเบื้องต้นของเครื่องกลึงกันก่อนนะครับ โอเคครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยครับผมกับช่องนายยศจัดให้นะครับผมไม่อยากให้คลิปวิดีโอยาวมาก เราก็เลยทำการสอนแค่เบื้องต้น เนาะ โอเคครับผม บ๊ายบายครับ